ช่วงนี้หลายๆคนก็ทำมาหากินกันลำบากนะ อาชีพที่ทำอยู่บางทีก็ทำเงินได้ไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่ บางทีทำไม่ค่อยได้เลยด้วยซ้ำ ก็อยากจะเอาชีวิตรอดให้ได้นะครับ ทีนี้ก็มองหางานใหม่ๆที่น่าจะสร้างรายได้ให้กับเรา แต่ทีนี้งานที่พอจะคิดออกเนี่ยมันก็ควรทำกันเยอะแล้วนะ งานเดิมๆซ้ำๆซากๆ ถ้าเกิดไปทำเนี่ยก็เหมือนเป็นการแย่งลูกค้ามาจากคนอื่นแล้วแย่งมาก็ไม่ได้เยอะอะไรด้วย ทีนี้ก็แย่งกันขายไปอย่างนั้นแหละ ทีนี้ทางกรุงเทพธุรกิจครับ เขาก็ได้รวบรวมอาชีพที่มันแปลกๆนะแหวกแนว คนไทยอาจจะไม่ค่อยรู้จักกันมากนัก แต่ว่ารายได้ดีนะ เออ ดีเยอะด้วย แล้วก็ไม่ค่อยมีคนทำด้วย ทีนี้อาชีพเหล่านี้ในต่างประเทศเขาทำกันเยอะแล้ว เพราะว่ารายได้มันโอเคเลยแหละ ก็มาดูว่ามันมีอาชีพอะไรบ้างนะ แล้วเราพอจะทำได้ไหมอ่ะ อาชีพแรกเนี่ย คือรับจ้างเที่ยวเป็นเพื่อนครับ บางคนยังไม่รู้นะว่าอาชีพนี้กำลังได้รับความนิยมมากในปัจจุบันนี้เลย ในเฉพาะในหมู่คนรุ่นใหม่ที่เขาชอบการท่องเที่ยว แล้วก็การพบเจอผู้คนอ่ะ มันได้ตังค์ด้วยอ่ะครับ ผู้ที่ให้บริการเนี่ยนะ คือเราเนี่ยแหละจะต้องรับหน้าที่เป็นเพื่อนร่วมทาง ให้กับผู้ที่ต้องการมีเพื่อนเที่ยว เพราะบางคนอยากเที่ยวนั่นเที่ยวนี่แต่ว่าเพื่อนคนอื่นไม่ว่าง หรือไม่ก็สามีไม่ว่างอะไรแบบเนี้ย หรือลูกไม่ไปด้วย อ่ะก็แล้วแต่นะ ไม่ว่าจะเป็นการเที่ยวในประเทศหรือต่างประเทศก็ตาม คือเราเนี่ยมีหน้าที่ต้องช่วยวางแผนการท่องเที่ยวให้กับเขาได้ แล้วก็แนะนำสถานที่ที่น่าสนใจ แล้วก็ดูแลความปลอดภัยตลอดการเดินทางด้วยนะ น่าจะเหมาะกับผู้ชายนั่นแหละ เหมือนเป็นไกด์แบบว่าบอดี้การ์ด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงอะไรแบบนั้นเลย อ่ะ อย่าไปทำอะไรเขาแล้วกัน ทีนี้อาชีพต่อมา รับจ้างร่วมงานแต่งครับ เออ อาชีพนี้เกิดขึ้นมาจากความต้องการของพวกคู่บ่าวสาวนะ ที่ต้องการจะให้งานแต่งดูคึกคักแล้วก็มีแขกเยอะ ผู้ที่รับจ้างเนี่ยเราเออเราเนี่ยแหละครับ จะต้องสวมบทบาทเป็นแขกในงาน ไม่ว่าจะเป็นเพื่อนญาติหรือว่าเพื่อนร่วมงานของคู่บ่าวสาว แล้วแต่เขาจะกำหนดให้นะ โดยที่วางตัวต้องเหมาะสมพูดคุยแบบสุภาพ ประมาณว่าช่วยอวยให้กับคู่บ่าวสาวนั่นแหละ หน้าที่หลักๆมีแค่นี้ เข้าร่วมทำให้คู่บ่าวสาวดูเหมือนกับว่าเออ ดูดีมากขึ้นนะนะ ช่วยอวยแล้วก็ช่วยถ่ายรูปด้วยเป็นบางครั้งนะ ก็คือหน้าม้านั่นเอง อาชีพต่อมานักดมกลิ่นครับ ในประเทศไทยไม่รู้มีกี่คนแต่ว่าต่างชาติมีเยอะมากเลย อาชีพนี้ก็ต้องใช้ประสาทสัมผัสในการแยกแยะกลิ่นแบบละเอียดเลยอะ โดยเฉพาะในอุตสาหกรรมที่เกี่ยวกับน้ำหอม เครื่องสำอาง อาหาร ไปจนถึงเกี่ยวกับผลิตภัณฑ์ทำความสะอาด แต่ทีนี้มันก็ต้องมีการฝึกฝนมีอะไรด้วย เพราะงั้นก็จะข้ามไปแล้วกัน เราไม่น่าจะได้ทำอะไรกันเยอะหรอก อาชีพต่อมานี่คนไทยทำกันเยอะแล้ว ก็คืออาชีพนักเทสวิดีโอเกม ก็ภาษาอังกฤษก็ game tester ครับ อาชีพนี้เป็นอาชีพในฝันของหลายๆคนเลยนะ เพราะว่าได้เล่นเกมพร้อมกับได้เงินค่าตอบแทนไปด้วย แต่จริงๆแล้วว่างานเนี้ยมันต้องใช้ความรับผิดชอบค่อนข้างจะเยอะเลย ต้องละเอียดอย่างมากครับ คือนัก test เนี่ยจะต้องทดสอบทุกแง่ทุกมุมของเกมนะว่าเจอ bug ไหมมันมีอะไรผิดพลาดไหมในเกมนะ ตั้งแต่การควบคุมตัวละครระบบการเล่นเนื้อเรื่อง สมมติว่าเขาสร้างเกมมาเกมหนึ่งเนี่ยเราจะต้องเล่นอยู่อย่างนั้นนะเล่นซ้ำๆจนกว่าจะหาข้อผิดพลาดอะไรสักอย่างได้เพื่อที่จะแจ้งเขาอะนะบางทีมันก็น่าเบื่อนะครับฉากเดิมๆอะไรเดิมๆก็เล่นมันอยู่นั่นแหละ อ่ะแต่ก็มีคนไทยทำเยอะแล้ว ต่อมาอาชีพผู้ไว้ทุกข์มืออาชีพครับในงานศพดูเหมือนว่าจะมีแต่ญี่ปุ่นกับเกาหลีเท่านั้นละมั้ง ประมาณว่า ต้องไปเข้าร่วมพิธีศพในฐานะผู้ไว้ทุกข์ไม่รู้แหละว่าเกี่ยวข้องกับเขาอะไรในแนวไหนนะแต่ว่าต้องแสดงความเสียใจแล้วก็ร้องห่มร้องไห้เพื่อสร้างบรรยากาศแห่งความอาลัยให้มันฝังลึกให้มันจมลึกมากขึ้นให้แขกผู้เข้ามาเนี่ยอินมากขึ้น อ่าอย่างสมมติว่ามีคนหนึ่งเขาเสียชีวิตไปนะแต่ว่าไม่ได้มีความสำคัญกับสังคมเท่าไหร่ นิสัยก็อาจจะไม่ได้น่าสนใจคนก็เลยไม่ค่อยจะเสียใจนะครับก็จะต้องจ้างบุคคลคนนี้ล่ะไปนั่งร้องไห้ทำให้เหมือนกับว่าคนที่เสียชีวิตนี่สำคัญมากเป็นคนแบบโคตรดีอ่ะ ถ้าเขาตายไปนี่แผ่นดินจะต้องเสียใจอะไรแบบนั้นเลย อย่างปลอมครับอย่างปลอมแต่ค่าจ้างเยอะนะ อาชีพต่อมาคนรับจ้างต่อคิว โอ้ยอันนี้ตามต่างจังหวัดเห็นบ่อยแถวบ้านผมก็มีก็เกี่ยวกับต่อคิวอะจ้างไปดิไปทำอะไรก็ได้บางทีเรายังไม่ว่างไปนะไปต่อคิวรอที่ตรงนี้ให้หน่อยนะเดี๋ยวตามไปทีหลังแบบนี้ก็มี หรือไม่ก็ฝากคิวไว้แล้วเราไปทำธุระอย่างอื่นพอใกล้ถึงแล้วก็โทรเรียกเรา เราเป็นคนจ้างนะเราก็นึกว่างานนี้มันเงินไม่ค่อยดีหรอกแต่ลองนึกว่าถ้าเกิดเราเป็นคนทำงานนี้ดิโอ้โหกี่คนล่ะงานก็แค่ไปนั่งรอยืนรออยู่แค่นั้นเองทั้งวัน อ่าทีนี้อาชีพต่อๆมาน่าจะมีเฉพาะในญี่ปุ่นเกาหลีอะไรแล้วนะอ่าส่วนมากจะเป็นญี่ปุ่นก็ไม่ต้องไปพูดถึงมากครับนักขอโทษมืออาชีพ คนรับจ้างขับรถกลับบ้าน คนรับจ้างขับรถกลับก็เราขับรถไปทำงานนะแต่ว่าให้คนอื่นนะขับกลับบ้านให้แค่นั้นแหละเพราะว่าขากลับเราสะดวกนั่งรถอย่างอื่นมากกว่า ต่อมาก็คืออาชีพรับจ้างนอนหลับครับอ่าก็ประมาณว่าเกี่ยวกับผลิตภัณฑ์ที่นอนหมอนมุ้งแบบนี้แหละก็คือจ้างมาทดลองนอนจริงๆเลยว่ามันเป็นยังไงแต่ทีนี้ในประเทศไทยเขาจะจ้างทำไมล่ะเขาก็ใช้ลูกน้องเขานั่นแหละมาทดลองนอนกันหรือไม่ก็เจ้าของมาลองนอนเอง ต่อมาก็คนรับจ้างซื้อของตามห้างอันนี้ประเทศไทยมีเยอะครับนั่นก็คือพวกอาอย่างบิ๊กซีเอ้ยไม่ใช่ซีแมคโครอ่ะเออที่เราสั่งออเดอร์เข้าไปได้เลยแล้วเขาจะซื้อของแล้วก็ส่งมาให้ที่บ้านเรา ดูเหมือนว่าจะไม่เสียค่าส่งด้วยนะก็เป็นพนักงานของทางแมคโครเขานั่นแหละครับเขาจะมีรถตู้รถอะไรของเขานั่นแหละผมก็เคยเรียกมาอยู่ อาชีพต่อมาในประเทศไทยมีเยอะมากคนรับจ้างทำบุญ ไปร่ายไปรำไปประกอบพิธีกรรมทางศาสนาตามที่เราว่าจ้างให้เขาไปทำอ่าก็อย่างนางรำทั่วไป พ่อมดหมอผีอะไรอย่างนี้ประมาณนี้แหละครับ แต่ว่าต้องมีการถ่ายภาพวิดีโอมาเป็นหลักฐานให้กับคนที่เขาจ้างด้วยนะ ก็ต้องดูนะครับว่ารำตามแบบที่เราบอกไหมนานตามเวลาที่เราต้องการไหม ไข่ต้มครบพันใบไหมหัวหมูห้าหัวไหมอะไรแบบนี้ครับ ต้องถ่ายคลิปเป็นหลักฐานให้เขาดู ต่อมาก็หมอจระเข้ผ่านไปเลยหมอจระเข้ รับจ้างปรบมือตามรายการทีวี อันนี้ก็น่าจะมีคนทำเยอะแล้วล่ะนะ ช่วงหลังๆเนี่ย แล้วก็นางแบบเปลือยอ่าในวงการศิลปะ อันนี้ก็ยังมีคนจ้างเยอะ แต่ว่ารูปร่างคุณก็ต้อง แบบที่เขาต้องการนั่นแหละ แล้วก็มีรับจ้างกินเหล้า พวกสถานบันเทิงเปิดใหม่ เขาจะต้องจ้างคนที่หน้าตาดีไปนั่งเพื่อที่จะล่อ พวกแขกหน้าใหม่ให้เข้ามาว่า เอ้ย มีคนหน้าตาดีมานั่งด้วย ก็คือส่วนหนึ่งของหน้าม้านั่นเอง แต่ทีนี้มีอยู่อันนึงที่น่าจะน่าสนใจที่สุดครับ แต่ว่าคงจะไม่ทำหรอกนะ แต่มันแปลกดี ก็คือนักดูดซ่วมร้านทำทอง เออ เคยได้ยินไหม อาชีพนี้นะ เป็นอาชีพเฉพาะทางครับที่สำคัญมากเลยในอุตสาหกรรมเครื่องประดับอะ เกี่ยวกับทอง เนื่องจากว่าในกระบวนการผลิตแล้วก็ขัดเครื่องทองมันมักจะมีเศษทองคำขนาดเล็กเนี่ยหลุดร่วงแล้วก็ไหลปนไปกับน้ำลงไปสู่ระบบท่อแล้วก็บ่อเกลอะเป็นจำนวนมาก ผู้ที่ประกอบอาชีพเนี่ยจะต้องมีความเชี่ยวชาญในการดูดตะกอนแล้วก็กากตะกอนจากท่อระบายน้ำ ใช้เทคนิคที่เขามีนั่นแหละกับอุปกรณ์พิเศษที่จะช่วยแยกเศษทองคำออกจากตะกอน อาชีพนี้ก็เลยจะต้องมีความรู้เกี่ยวกับการแยกโลหะที่มันมีค่าครับ ต้องมีความละเอียดรอบคอบแล้วก็ทนต่อสภาพแวดล้อมต่างๆได้ ก็ต้องทนจริงๆอ่ะดูดซ่วมอ่ะเออ นอกจากนี้ยังต้องมีความซื่อสัตย์ที่สูง เพราะว่าต้องรับผิดชอบไงในการส่งคืนทองคำที่กู้คืนเนี่ยให้กับร้านทอง อาชีพนี้ถึงจะดูไม่ค่อยน่าดึงดูดใจครับ แต่ว่าสามารถสร้างรายได้สูง จากส่วนแบ่งของมูลค่าทองคำที่กู้คืนได้เออ ทีนี้แล้วทองที่คุณใส่อยู่ล่ะ มีส่วนประกอบของทองจากบ่อเกลอะหรือเปล่า ก็ลองจับมาดมๆดูครับอ่ะก็ประมาณนี้สวัสดีครับ